สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ก็จะมาแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่า วันนี้วันที่ 13 กันยายน 2564 คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติเห็นชอบแผนการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต. แล้วก็นายกอบต. เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีกำหนดการแผนการเลือกตั้งดังนี้นะครับ กกต. จะประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งลงวันที่ 1 ตุลาคม 2564 แล้วก็จะมีการรับสมัครนะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2564 แล้วก็ลงคะแนนเลือกตั้งนะครับ วันเลือกตั้งก็คือวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 จึงนำเรียนประชาสัมพันธ์มาให้ทราบโดยทั่วกัน
กวาดขยะกะอิดว่ะ งานก็ตก ข้าวก็บ่มีกิ๋น จะไปสมัครเป๋นสมาชิก อบต. ดีกว่า น้องบิดไปก่า
ไปก่ะ ขอเป๋นมือขวานะ
โอเค น้องเบส กวาดดอยสักกำเน่อ สักจะไปเตรียมตั๋วเอาเอกสาร จะไปสมัครสมาชิก อบต. กำ
ครับผม
น้องเบส จะไปส่งไอ้ศักดิ์สมัคร อบต. ก่า
ไปครับ
เอกสารไอ้ศักดิ์พร้อมแล้ว
ครับผม
โอ้ รถมันจะได้ปะ
รถโคตรกลาง
ครับ ครับ ไปไหนเนี่ย ฟังได้บ้างว่า เอาว่าจะไปสมัคร อบต. นะ บ่มีข้าวสารกิ๋นแล้วนะ
โอ้ โชคดี โชคดี
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีผู้ซักไหมอย่างนี้
จะมาสมัครสมาชิกอบตครับ พอดีผมมีสตังค์ซื้อกินข้าวสารแล้วนะ
อันนี้ขอดูเอกสารก่อนเนาะ
ครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน โอ้ตามทะเบียนบ้านผู้ซักยังอยู่กรุงเทพเลยเนี่ยยังไม่ได้ย้ายเข้ามาในพื้นที่นี่จะไปสมัครได้ได
ครับ
สมัครมาได้เด้อผู้ซักเด้อ
ครับ
อันปิ๊กบรรยากาศยังเก่ากัน
ครับจานผมลานะครับสมัยหน้าจะมาสมัครใหม่ครับ
โอเคโอเค จัดได้นี่ผู้นี้ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็ขอให้เตรียมเอกสารไปให้พร้อมนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทุกท่านนะครับ ส่วนเอกสารนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ